หลังจากที่เกม SCUM มีการปรับโฉมหน้าวงการแฟชั่นครั้งใหญ่ด้วยการ rework โมเดลตัวละครหญิงมาแบบเช้งกระเดะ หลายคนก็เฝ้ารอนะคะว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่นะที่ตัวละครชายจะได้เฉิดฉายกับเขาบ้าง ตอนนี้เราก็ได้ตื่นเต้นกันแล้วนะคะ กับข้อมูลการ rework โมเดลตัวละครชาย ที่จะปล่อยมาพร้อมๆกับการอัปเดตอื่นๆ ใน patch ศูนย์จุดเก้า นี้ ยังไม่แน่นอนว่าอัปเดตจะมาวันไหน แต่เรามาดูรายละเอียดตัวละครชายเท่าที่มีข้อมูลในตอนนี้กันหน่อยนะคะ ข้อมูลหลักๆก็จะมาจาก Twitter ของนัก spoil โนหนึ่งของเกม Pies อย่างคุณลุงโตมิสลาฟนะคะ ที่แกชอบบ่นว่า ผมอะไม่ค่อยอยากจะบอกข้อมูลอะไรในทวิตหรอก เพราะว่าบอกไปแล้ว พวกคุณก็ชอบคิดกันไปเองว่ามันจะมาจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เท่าที่เห็นคือลุงแกก็แชร์ข้อมูลแบบจัดเต็มตลอดเลย ข้อมูลแรกที่เราได้รู้กันตอนนี้เลยก็คือตัวละครชายแบบเดิม จะถูกนำออกจากระบบเกม เพราะไม่สามารถนำมาปรับให้เข้ากันกับระบบตัวละครแบบใหม่ได้ ซึ่งก็แอบมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คุณลุงโตมิสลาฟแกบอกนะคะว่าน่าเสียดาย เพราะว่าตัวละครเก่าก็คือโมเดลที่ถอดมาจากตัวแกเอง แกบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีการสแกนใบหน้าของ dev ทุกคนเลย ตั้งแต่ช่วงที่เริ่มการพัฒนาเกมใหม่ๆ เพราะว่ายังไม่มีปัญญาไปจ้างคนอื่นมาเป็นโมเดล แล้วแจ็คพอตก็แตกที่โมเดลใบหน้าของลุงโตมิสลาฟนี่แหละ ที่ถูกใช้เป็นหนึ่งในโมเดลตัวละครชายมาตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงทุกวันนี้ผ่านไปนานๆก็เริ่มจะชินนะคะ แล้วก็รู้สึกดีเหมือนกันที่ได้เล่นตัวละครของตัวเองในเกม ซึ่งในแพท ศูนย์จุดเก้า นี้ก็น่าเสียดายที่จะไม่มีโมเดลตัวละครเดิมๆอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่ว่าตัวละครชายที่เป็น ดี แอล ซี อย่างเช่นแดนนี่เทรโจจะยังสามารถเลือกใช้ได้ตามปกติ มีคนถามมาด้วยนะคะว่าเราสามารถนำตัวละครเดิมไปทำศัลยกรรมเป็นโมเดลใหม่ได้ไหม ซึ่งก็น่าจะหมายถึงกรณีที่เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ทำการ wipe ข้อมูลตัวละคร แล้วเราก็ไม่ได้สร้างตัวละครใหม่นะคะ ค่าสถานะและ skill ต่างๆที่เก็บสะสมกันมาจาก patch เก่าก็จะอยู่เท่าเดิม dev บอกว่าสามารถทำได้ค่ะ ก็น่าจะเหมือนกับตอนที่ rework โมเดลผู้หญิงมา ก็คือตัวละครเดิมของเราเนี่ยมันจะถูกสุ่มให้เป็นโมเดลใหม่สักแบบหนึ่ง แล้วเราก็สามารถไปศัลยกรรมเปลี่ยนรูปร่างที่ร้านหมอใน Outpost ได้ ส่วนเรื่องราคาการศัลยกรรมเนี่ย คาดเดากันนะคะว่าน่าจะมีการเปิดให้ทำศัลยกรรมฟรีได้คนละหนึ่งครั้ง และสิ่งที่จะหายไปใน patch นี้ก็คือรอยสักที่ยังไม่สามารถใช้งานกับโมเดลตัวละครใหม่ได้ทั้งของผู้หญิงและผู้ชาย อาจจะมีเพิ่มเข้ามาในอนาคต แล้วก็อาจจะเพิ่มพวกรอยแผลเป็นต่างๆด้วยค่ะ เพราะ dev บอกว่าตัวละครตอนนี้มันดูสวยงามเกินไป ส่วนขนาดตรงนั้นยังปรับได้เหมือนเดิม การปรับแต่งอื่นๆก็เหมือนกับตัวละครผู้หญิงเลยนะคะ ปรับผิวหน้าสีผิวสีผมสีตา แล้วก็มีทรงผมมาให้เลือกหลายแบบ เอ๊ะ แต่ว่าทรงนี้นี่มัน คุ้นๆเนอะ Facial Hair อย่างพวกหนวดเคราบนใบหน้านี่ก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ แต่ว่าจะไม่มีการที่หนวดเคราจะยาวขึ้นเหมือนของเดิม ก็คือไม่ต้องมานั่งคอยโกนหนวดโกนเครากันแล้ว อีกส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีการปรับ Body Hair หรือว่าขนบนแผงอกด้วย ส่วนบรรดาเสื้อผ้าต่างๆภายใน game ที่เราเคยเห็นกันว่ามันถูก rework สำหรับตัวละครหญิงให้ดูดีขึ้น แต่พอตัวละครชายใส่แล้วเนี่ยมันยังเป็นเหมือนเดิม ล่าสุด patch นี้มีการ rework เสื้อผ้าสำหรับโมเดลตัวละครชายมาแล้วนะคะ ก็รอดูว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเท่ขนาดไหน อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ dev เพิ่งโพสต์ให้เห็นกันนะคะ ถ้าหลังจากปล่อยคลิปนี้ไปแล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้ค่ะ หรือถ้าโหยไปเจอข้อมูลอะไรมาอีกเดี๋ยวโหยมาคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้โหยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้ กดติดตามเอาไว้ก็จะได้เจอกันอีกในคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันค่ะ